สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกพีช Channel นะคะ ตอนนี้ค่ะพี่กำลังจะเดินทางไปหาน้องอาริสานั่นเองค่ะ ก็คือเป็นหมู่บ้านของพี่น้องชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวที่อยู่ในซอยนะคะ บ้านในซอยแล้วก็ลึกเข้าไปอีก คือไปหาน้องหลายรอบแล้ว แล้วก็พี่เอเน่ก็ไปหาน้องหลายรอบเหมือนกัน ก็จะเป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะคะ ที่ยังไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีสัญญาณมือถือค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆ FC นะคะ ไปดูค่ะว่าวิถีชีวิตของเขานั้นเป็นยังไง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่รวมทั้งพี่น้องชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาว พี่น้องกะเหรี่ยงแดง พี่น้องกะเหรี่ยงหูใหญ่นะคะ รวมไว้ในหมู่บ้านนี้เลย คือเป็นโรงเรียนที่สามารถเรียนหนังสือได้แบบรวมชนเผ่าด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราออกมาก็เวลา 5:30 อาจจะไปถึงที่นู่นประมาณสัก6 โมงกว่า เพราะว่าเส้นทางค่อนข้างลำบาก แต่ว่ารถเก๋งสามารถเข้าได้นะคะ รถที่ก็สามารถเข้าได้แต่ต้องค่อย ๆ เข้าไป คือทางมันก็ค่อนข้างลำบากเป็นทางลูกรังนะคะ ก็ค่อนข้างลำบากอยู่นิดนึง โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมู่บ้านน้องอลิสาเดี๋ยวพี่ไทย ระยะทางให้ดูแล้วก็ถ่ายช่วงเวลาที่เข้าไปในหมู่บ้านนะคะ ว่าเส้นทางมันยากลำบากขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูค่ะ
เข้ามาถึงหมู่บ้านในสอยแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงบ้านน้องอริสานะคะ ต้องไปอีกไกลอยู่เหมือนกันค่ะ เราต้องเลยบ้านในสอยไปอีกนะคะ นี่ก็คือหมู่บ้านของบ้านในสอย ส่วนมากก็จะเป็นพี่น้องชนเผ่าไทยใหญ่แล้วก็กะเหรี่ยงแดงที่อาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ นี่จะเป็นในหมู่บ้านนะคะ ถนนหนทางก็ยังดีอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเข้าเขตของบ้านน้องอริสาแล้วก็จะเป็นทางลูกรังแล้วก็ไม่มีสัญญาณมือถือแล้วนะคะ หลังจากนี้ค่ะเราจะตัดขาดจากโลกอินเทอร์เน็ต ตัดขาดจากโลกไฟฟ้า คือถ้าเราหลุดไปจากที่นี่แล้วนะคะ คือเข้าไปในหมู่บ้านน้องเนี่ย จะเหมือนเราหลุดไปอยู่อีกโลกนึงเลยค่ะ แบบยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวตรงไปอีกนิดหน่อยแล้วก็เลี้ยวขวาด้านหน้า เดี๋ยวพี่จะถ่ายบรรยากาศให้ดูทางเข้าบ้านน้องอริสาเลยค่ะ ถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยลำบากมากรถยนต์ไม่สามารถมาได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้คือช่วงหน้าหนาวก็สามารถมาได้ตามปกติ หน้าร้อนก็ตามปกติค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาทางบ้านของน้องอริสาแล้วค่ะ ตอนนี้คือถนนเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ โอ้มีมอเตอร์ไซค์แซงเราไปด้วยนะคะ นี่เป็นทางลูกรังแล้วนะคะ ทางก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดอุ้ยเราต้องค่อยๆไปนะคะ รถเรามันค่อนข้างต่ำนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นรถกระบะนี่คือได้เลย แล้วก็รถพิษเป็นสีขาวด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ต้องกลายเป็นสีแดงแน่นอนดูฝุ่นค่ะนี่ ฝุ่นคลุ้งเลยนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วก็เวลา จะ6 โมงแล้วค่ะ ทางเข้าบ้านน้องนะคะ ก็จะเป็นแบบไร่สวนไร่นาของชาวบ้านที่เขาทำการเกษตรกันอยู่ ทางก็จะเป็นประมาณนี้ตลอดเส้นทางเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะถ่ายเส้นทางให้ดูข้างหน้านี้ต่อนะคะพี่ๆ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์เข้าออกตลอดนะคะ ส่วนมากรถเก๋งนี้แทบไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะ ถ้าเห็นรถเก๋งเข้ามานี่คือรู้เลยเป็นพีช สงสัยต้องเปลี่ยนเป็นกระบะแล้วล่ะค่ะนี่ข้างหน้านะคะ ก็จะมีเป็น สวน เป็นนาของชาวบ้านแถวนี้นะคะ ที่เขาทำไร่ทำนากัน แล้วก็ตรงที่พีชบอกว่าไม่สามารถมาหน้าฝนได้เพราะว่าตรงนี้คือจะน้ำท่วมนะคะ นี่จะเป็นแม่น้ำ เป็นเส้นทางแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นแม่น้ำทางไปบ้านน้องอริสานะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนคือน้ำจะท่วมตรงนี้เลย เขามีคนมาล้างรถด้วยนะ นี่เด็กๆเข้ามาล้างรถตรงนี้ด้วยนะคะ นี่เป็นแม่น้ำแบบนี้เลยค่ะ อุ้ย อ๋อ ตกใจหมดนึกว่ารถ มอเตอร์ไซค์ตามหลังเราหลายคันเลย เขาก็สัญจรเข้าออกกันในเส้นทางนี้นะคะ นี่เลย อะค่ะ เดี๋ยวพี่จะไปถ่ายทีก็ถึงบ้านน้องอริสานะคะ เพราะเส้นทางก็จะเป็นแบบนี้หมดเลย ตอนนี้คือไม่มีสัญญาณมือถือแล้วค่ะ จะเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่แบบนี้เขาก็ไว้อาบน้ำนะคะ ซักผ้าอะไรตรงนี้ได้หมดเลย นี่นะคะ ทางหมู่บ้านก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่คือโอ้โห โอ้ยรถเรา ต้องยอมรับนะคะว่าทางมันโหดจริงๆ จริงๆมาหาน้องก็ด้วยความคิดถึงด้วย แล้วก็อยากเอาขนมมาให้น้องด้วยนะคะ ดีทางแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยค่ะ อันนี้คือที่สีน้ำตาลนี่ก็คือเป็นฝุ่นหมดเลยนะคะ รถเราก็เปื้อนหมดแล้วค่ะ ในหมู่บ้านลิสาแล้วค่ะ ไม่อยากเชื่อว่ามีรถเก๋งป้ายแดงด้วยนะคะ เข้ามาถึงที่นี่นะคะ เขาอาจจะมาเยี่ยมญาติพี่น้องเนาะนี่เป็นหมู่บ้านของเขานี่แบบนี้เลย นี่นะคะ บ้านน้องก็จะอยู่ข้างในค่ะ กว่าเราจะเข้ามาถึงนะคะ ก็โอ้ยลำบากอยู่ เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวหมู่บ้านน้องกันค่ะ นี่เป็นวิถีชีวิตนะคะน้องอริสาไม่อยู่บ้านไม่เป็นไรแล้วก็เดินเที่ยวหมู่บ้านไป อันนี้ก็คือด้านในหมู่บ้านของน้องนะคะ นี่เขาต้มน้ำไว้อาบเพราะว่ามันหนาวมากนะคะ เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมจริงๆเลย นี่นะคะ ด้านในห้องครัวของบ้านเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ มืดแล้ว ในเป็นแบบนี้เลย เป็นบ้านที่หาดูได้ยากในหมู่บ้านจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้คือ พระอาทิตย์ตกแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มืดนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่แบบ อยู่ในหุบเขา อย่างนี้เลย จ้ะข้างในหมู่บ้านก็จะมีร้านค้าด้วยนะคะ ร้านค้าข้างนอกแบบนี้ โอ้ร้านค้าสวยมาก หนาวมากเลยนะคะ เข้ามาในหมู่บ้านแล้วหนาวมาก แล้วเขากำลังไล่จับไก่กันอยู่นะคะ ช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ ที่หมู่บ้านเขาก็จะมีการผิงไฟกันด้วย แล้วก็ทำกับข้าวทำอาหารค่ะ ควันออกจากบ้านแบบนี้เลย สวยมาก มีเกือบทุกหลังเลยนะคะ ตลบอบอวลไปด้วยควัน มันหอมมาก เพราะว่าเขาจุดด้วยฟืน มันก็เลยทำให้หอมมาก อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนของพี่น้องชนเผ่ากะยัน กะแย แล้วก็กะยอนะคะ คือรวมโรงเรียนชนเผ่าไว้ที่นี่ วิถีชีวิตเขาก็จะเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูแบบนี้เลยค่ะ นี่วิธีดั้งเดิม สังเกตว่ารั้วบ้านนะคะ เขาจะใช้เป็นไม้ซี่แบบนี้ เกือบทุกหลังเลยค่ะ จะเป็นไม้แบบนี้นะคะ ทำเป็นไม้ซี่หมดเลย เสียดายวันนี้ไม่เจอน้อง เพราะว่าน้องรีบไปหายายนะคะ แล้วก็ไม่มีสัญญาณเราก็เลยติดต่อกันไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวค่อยมาหาน้องใหม่ อีกทีนึง นี่ก็คือความเก่าแก่ของหมู่บ้านของน้องอาริสานะคะ มาที่ไรพีชก็ชอบทุกทีเลย อาจจะเป็นห้องน้ำนะคะ วันนี้ไม่มาเจอน้องไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาใหม่ วันนี้ก็อยากจะให้พี่ได้รับชมนะคะ ว่าหมู่บ้านนั้นสวยแล้วก็เก่าแก่จริงๆ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมาเที่ยวหาน้องใหม่ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ